อู้ยมื้อนี้มาฮ้อนมาแดดแท้น้อ แดดก็มาดำแท้น้อ
อ้าวแม่เจ้าเฮ็ดหยังนั่น
สิพอกหน้า
อันนี้
แม่นหยังนี่
แก้วเสด็จโซปเป็นสบู่ที่ทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงมั่นใจได้ว่าไม่ระคายเคืองต่อผิวแน่นอน และสมุนไพรที่นำมาใช้นั้นสามารถหาได้ในท้องถิ่น ซึ่งได้แก่ ว่านหางจระเข้ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดเลือนรอยดำรอยแดง รอยสิว ฝ้าบนใบหน้า แลดูจางลง ช่วยฆ่าเชื้อโรคในแผลจากสิว ทำให้สิวยุบไว พร้อมบรรเทาอาการแสบร้อนจากผิวไหม้แดด ใบบัวบก ชะลอริ้วรอย กระตุ้นคอลลาเจน น้ำผึ้ง ช่วยลดการอักเสบ เพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและลดสิว และมะขาม เป็นสมุนไพรที่มีกรด เอ เอช เอ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว ทำให้ผิวถูกสร้างขึ้นมาใหม่ กระจ่างใสกว่าเดิม โดยเป็นการนำความรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน มาประยุกต์กับหลักวิทยาศาสตร์ เกิดเป็นแก้วเสด็จโซป การทำสบู่เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน โดยการออกบูธขายสินค้า และกระจายรายได้สู่ชุมชน โดยการรับซื้อวัตถุดิบในชุมชน มีการจัดทำบัญชี รายรับ รายจ่ายอย่างเป็นระบบ โดยได้รับคำแนะนำจากคุณครูผู้ดูแล โดยการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการ และท่านรองผู้อำนวยการ นอกจากนี้เงินรายได้ที่มาจากการขายสบู่ยังนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนอีกด้วย